ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเดชาน้อย เมื่อนี้ พาพี่น้องมา เล่นน้ำผู้เฒ่า ทางบ้านโนน น้องพี่น้องเนาะจังหวัดศรีสะเกษของเฮาอันอยู่ใกล้ๆในตัวเมืองนี่แหละพี่น้อง มาเห็นผู้เฒ่าเพิ่นกำลังนั่งตัดหอมอยู่ อันแม่ อันหอมงามๆจังซี่เพิ่นให้โลจักบาทแม่นี่
โลละสามบาทค่ะ
โลละสามบาท โอ้ตั้งแต่แต่กี้หมอลำเดชาน้อยเพิ่นเคยให้โลละบาทห้าสิบเรื่องสักห้าสิบตังค์
แต่กี้สมัยใดล่ะครับ
หึสองปีที่แล้ว
นั่นติ
สองปีอีหยัง
ปีกายเนาะ
ปีปีก็ยังเฮาบ่ได้ตัดหอมมานี่
โอ้ยสองปีสองปีแล้ว
โอ้ ตั้งแต่ท้องพู้นตัด
บ่แล้วปีก่อนเฮาตัดกันอยู่เด้
ปีก่อนตัดอยู่เหรอ
ตัดแล้วเนาะ
คือจำบ่ได้
ไว้ปีก่อนยังพากันตัดอยู่
โหแต่ว่าเกือกเกือกหอมจนเขาบ่นอนก็สิบ่
เออเขาบ่นอนก็สิบ่ได้
มันก็แล้วแต่
บานนี้เอาว่างไว้หน้าบ้านบานเอาว่างเอาว่างไว้หน้าบ้าน งานด่วนงานล่ำมาด่วน ก็เลยเอาว่างไว้หน้าบ้านเอากับของปกไว้อย่างนี้กลับมาหอมเสีย แม่เจะเลื่อนครับ นี่ครับพี่น้องครับ
เธอเห็ดหอมทั้งกดป่าบัดนี้
เอา นี่นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหมอลำเดชะหน่อยให้เบิงหอมหัวงามงามพี่น้อง
มีโซกับปัด
ถ้า ถ้าสนอกสนใจนี่โทรมาสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ
เอา กะมองทีเพิ่นว่าเพิ่นขี้คร้านโปดมันน้อยกะมองห่างกับห่างโพด
ถ้าสนอกสนใจนี่โทรมาสั่งหอมงามๆได้เด้อพี่น้องเด้อ โหนมีมีหลายมุมมีหลายมีหลายมุมพี่น้อง
กำลังเฮ็ดเฮ็ดหลาย
มีหลายมุมเดี๋ยวหมอลำเดชะน้อยจะพาไป เป็นจั่งใดพี่ธุรกิจตัดหอม
ธุรกิจก็ไปเรื่อยๆครับ
ถือว่าโอเคเนาะ
กะ
ถือว่าโอเคอยู่เด้แต่ว่าโหชื่อว่าตัดกันหลายคนเนาะอยู่นี่เนาะ
ก็มีหอมตัดแหน่ส่งเขาแหน่ขายในร้านแหน่
บ่
มีกระเทียมเขามาก็มาเฮ็ด
นี่บ่เขาว่ามาลำเนซ่าผ้า
โอ้
แกะกระเทียม
ตะอื่น
เออ <laughs> จังสี่ล่ะพูดจังสี่ล่ะแม่พูดจังสี่ล่ะ
ครับ
โอ้นี่เนาะพี่เนาะ
ครับ
รูปกะรอคอกะรวยเนาะ
โอ้เดี๋ยวตั้งแต่กี้เนาะตั้งแต่กี้อั่นผมตัดโลละ ห้าสิบสตังค์
ห้าสิบตังค์
โอ
เดี๋ยวนี้โลละสอง
้ย
เออแม่คือกันนั่นล่ะตัดตั้งแต่
สามบาท
โลละ
เดี๋ยวนี้เพิ่นให้เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นให้หลายเนาะแม่เนาะ
สองโลบาท
แมงบุ่งเนาะแม่เนาะ
อู้เออ
โอ้ยนี่คุณแม่เพิ่นกำลังตัด
บอกเพิ่นนะเขามาแจกแม่บ้านแม่ท่วม
เดี๋ยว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 น้ำกำลังมาท่วมแม่น้ำ <laughs> ให้มันท่วมคักๆก่อนอย่าอย่าขึ้นว่าสิบ่ท่วมเด้อแม่เด้อท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยน้ำ ผมว่ามันท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อยู่พุ่นก็อาญะ
เพราะว่าตอนนี้หัวหน้า
ฝากเลยทุกคน
ทางชลประทานเพิ่นเพิ่นย้ำนักย้ำหนาว่าให้ถ่ายรูปส่งอย่างเดียวเลยบาดนี้ นี่พี่น้องผมผมอยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเพิ่นเพิ่นตัดออกมาแล้วงามงามพี่น้อง นี่พี่น้องครับ งามแฮง เนาะ เอาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมให้กำลังอกกำลังใจกันส่วนหมอลำสิริพรเนี่ยก็เพิ่นก็กำลัง จ้าที่โจยอยู่พี่น้อง เพิ่นมานั่งให้กำลังใจ
กำลังจะมาหาเห็ดเข้าป่าหาเห็ด
กำลังถ่ายคลิป เพิ่นก็มีเป็นผู้ให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า ปิดร้านเข้าป่าหาเห็ดกันวันหนึ่ง
บ่แม่นมาหาเห็ดซื่อๆได้พี่น้องมาเห็นเพิ่นตัดหอมหมอลำเดชาน้อยเก็บคลิปการตัดหอมให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขสมหวังพี่น้องครับมันหมานเนาะพี่น้องเนาะมันหมานพี่น้องครับข่าวคำว่าสวัสดีครับ